Welcome to Part All X Madrid ครับผม EP นี้ถ้าจะไม่ผิด EP ที่ 8 คุณผู้ชม ยังไงก็กราบสวัสดีครบชมอย่างเป็นทางการครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสอะไรมากมายเนี่ยสำหรับผมเนี่ยตอนนี้ทีมเราครบเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันเนี่ยมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 42 ล้านล้านครับ คือผมมีการเปิดไอ้ตัวริคาโดกาก้าครับ คือเอามาใช้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีการ์ดแจกมาเป็นไอคอนบวก 8 ก็เลยหยิบพนักของริคาโดกาก้าเอามาไว้แบกนะครับ ซึ่งกาก้าเนี่ยของเราก็จะมีอยู่แต่จะเป็นกาก้ามาดริดบวก 8 ตรงนี้ครับ คือไอคอน 8 มันเก่งกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเอาตรงนี้คุณผู้ชม ตึงมาอันที่จริงเนี่ยทีมของเราเนี่ยสวยแล้วนะครับ 42 ล้านล้านตอนนี้คือสวยสดงดงามครับ ถามว่าจะทำต่อไหมครับผมแน่นอนครับ เรายังจะทำกันต่อครับผมนะสำหรับฟูลมาดริดทีมนี้ทุกคนครับ โดยตำแหน่งที่ผมจะเปลี่ยนต่อไปทุกคนครับ ตอนนี้ในใจเนี่ยมี 2 ตำแหน่งด้วยกันครับ 1 แน่นอนครับแบ็กซ้าย คือไอ้ตัวฟานกาเซียถามว่าเก่งไหมเก่งคุณผู้ชมครับ แต่ตัวที่ผมอยากเปลี่ยนก็จะเป็นตัว meta ที่เรารู้จักกันดีครับเตโอโฮนังเดสคุณผู้ชมครับ แล้วก็ผมอยากจะเปลี่ยนทางด้านของเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าการยืนตำแหน่งเขายืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะขยับขยายต่อไปเนี่ยไอ้ตัวนี้ผมจะให้เป็นเฟอร์นันโด เอียโรครับ แล้วก็นี่จะเป็นนักเตะที่ผมมีการ mark ครับผมนะ อันนี้คือจะเป็น step ต่อไปครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแบ็กซ้ายครับผมนะ เปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กปุ๊บเนี่ย เราจะเก็บตังค์แล้วก็ขยับขยายอัปเกรดทีมเนี่ยให้หน้าตาประมาณนี้ครับ เริ่มต้นจากกลางรุกเนี่ยกลางรุกผมยัง 2 จิต 2 ใจอยู่ครับ ตัวแรกเนี่ยผมคิดว่าจะกลับไปใช้ไอ้ตัวซีเนดินซีดานครับ ซีดานตัวนี้คือผมเคยใช้แล้วก็ขายไปแล้วเรียบร้อยนู่นครับ ก็เลยมีการบอกว่า 2 จิต 2 ใจอยู่ เพราะว่าซีดานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเรามีการซื้อมาเนี่ยจะให้ขายคืนเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ อีกหนึ่งตัวที่ผมจะมายืนกลางรุกนั่นก็คือเดวิดเบคแฮม นะครับ ซึ่งเบคแฮมถ้าเกิดว่าเทียบกับซีเนดีนซีดานครับตำแหน่งของกลางรุกเนี่ย stat จะต่างกันประมาณนี้ครับซีดานจะคล่องตัวมากกว่าครับเลี้ยงบอลควบคุมบอลครับส่วนอื่นๆเนี่ยเป็นทางด้านของเดวิดเบคแฮมที่ทำได้ดีกว่านะครับถ้าเราไม่ซีเรียสมากทุกคนครับเรามาหยิบทางด้านของเดวิดเบคแฮมปีนี้ดีกว่าคุณผู้ชม คือถามว่ามันเก่งกว่าไหมซีซีเนี่ยมันเก่งกว่าแน่นอนคุณผู้ชมครับ แต่มันไม่เท่ <laughs> คือถ้าเกิดว่าจะเอาหล่อเท่เนี่ยโอ้โห HG นี่คือแบบว่าสุดๆคุณผู้ชม แล้วก็อีกอย่างเนี่ยราคา HG เนี่ยมันไม่ได้สูงมากทุกคนครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านครับถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกันมันก็คือแบบว่าราคาเท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเรามาวัดกันตรงๆเนี่ย stat กลางรุกจะประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นเอสเซียงครับเอสเซียงเนี่ยต้องอัพมาเป็น journeyman ถึงจะสุดนะครับซึ่ง journeyman ก็ตอนนี้มีคนตั้งรับอยู่ประมาณ 7.5 ล้านล้านคุณผู้ชมครับส่วนฟิโก้ตัวนี้ก็อยากจะเล่นเหมือนกัน คือในใจผมอะมีฟิโก้แล้วก็มีไอตัวโรดิโก้ในหัวนะครับ คือราคามันใกล้ๆกันนะครับ แต่คือฟิโก้เนี่ยมันจะได้เรื่องของการเปิดบอลอะไรด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าน่าจะโอเคครับ แต่ราคาช่วงนี้มันจะแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอให้มันย่อกว่านี้น่าจะได้ซื้อด้วยครับ แล้วก็ 2 ตัวสุดท้ายเนี่ยจะ 20 ล้านล้านและคุณผู้ชมครับ ตัวแรกครับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ วินิเนี่ยแน่นอนครับปีนี้หายากไม่พอแม่งโคตรแพง นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น2 last boss แล้วกันครับ ซึ่งไอตัวที่ผมจะอัพอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็คือฮูโก้ซานเชสครับ เกินมาซะยืดยาวคุณผู้ชมดูไหมที่ผมเปิดคลิปจนถึงตอนเนี้ย10 นาทีนะครับคุณผู้ชมครับ ตัดจริงเนี่ยเหลือกี่นาทีไม่แน่ใจอู้แล้ว 25,000ครับคุณผู้ชม วันที่ผมอัดคลิปตอนนี้คือยังไม่มีการ re-rank นะฮะทุกคนครับ แต่ก็จะมีไอ้พวก pass ฟรีพวกอะไรเงี้ยที่มันให้ตังค์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันคุณผู้ชม เอามาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะร่ำรวยหรือเปล่าครับ คือการ์ดนี่คือไม่มีอะไรเลยครับวันนี้โอ้แล้วดูครับ 5,000 นี่ก็11,000แล้วนะเนี่ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมครับ ตรงนี้รับมาก่อนครับผมแล้วก็ตรงนี้รับมานะครับพาคุณผู้ชมมาดูของขวัญที่ผมได้ครับผมนะอันนี้เป็นของขวัญครบรอบ 7 ปีครับ ผมจะได้การ์ดใบนี้แล้วก็มีเงินตรงนี้อีก 100,000 M อันนี้คือผมมีการกดรับแล้วเนาะก็นั่นแหละฮะริคาโดกาก้าที่เราเห็นกันต้นคลิปอ่ะก็คือรับแล้วเรียบร้อยเปิดใช้งานเรียบร้อยครับ ส่วนการ์ดใบนี้มาดูกันว่าจะพาเราร่ำรวยหรือเปล่า ผมเปิดไอดีไก่แม่งเอ้ยคุณผู้ชม <laughs> ไม่ไฟแบบว่าไม่ไฟเลยอะคุณผู้ชมครับ แล้วก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะไม่มีไอตัวไฮไลท์ด้วยครับ คือตอนนี้ผมจะหนักเรื่องของการต้องเคลียร์แบบว่าแต่ละ ID ครับ ผมนั่งทำ quest รายวันเนี่ย อย่างที่บอกซีรีส์เราเนี่ย5ซีรีส์คุณผู้ชม ผมต้องมานั่งกดให้มันชนะทุก ID เพราะฉะนั้นเวลาในการเก็บไฮไลท์แต่ละคลิปที่ทำเนี่ยช่วงนี้ไม่มีแน่นอนคุณผู้ชมเหนื่อยมาก แล้วช่วงนี้คือ stream ทุกวันไงขยันไงคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเปิด rank ให้ดูก่อนครับผมในปัจจุบัน rank ID นี้อยู่ที่ Super Challenger นะครับก็เล่นไปทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 30 กว่าเกมนิดๆนะฮะคุณผู้ชมครับก็เลยประมาณ 15 แต้ม ถ้าเกิดว่าชนะโดยที่ไม่แพ้ได้เหมือนไอ้ตัวเนี่ยรอบที่ผมขึ้นมาเนี่ยคิดว่าดาวดำเนี่ยน่าจะถึงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน คือตอนนี้ผมมีการไต่ขึ้นดาวม่วงไป2 ID แล้วสำหรับสายฟรีครับก็เหลือ ID นี่แหละที่ยังไม่ได้ไต่นะครับส่วน ID อื่นก็ถ้าเกิดว่ามันชนะไวใช่ไหมครับชนะเกมหนึ่งปุ๊บก็คือเลิกเล่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะแบบว่าไม่ได้มานั่งไต่จริงจังนะคุณผู้ชมครับก็เอาเท่าที่ได้คุณผู้ชม ผมแม่งมีคนเดียวเว้ยไม่สามารถแยกร่างไปแบบว่าไต่ทุก ID ให้มันขึ้น top ได้ เพราะฉะนั้นเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากลอตเตอรี่กันก่อนครับผมนะลอตเตอรี่เนี่ยที่พิเศษมาหน่อยก็จะมีใบนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรคุณผู้ชมครับแค่เป็นกล่องแปลกๆนะครับกล่องเจอหลาด นะครับคือ ID ไก่ผมเนี่ยรู้สึกว่าเปิดได้เจอหลาดไอคอนมั้งบวก4นะครับจะ5ก็ไม่5นะคุณผู้ชมมันให้บวก4นะครับ มาคุณผู้ชมครับลอตเตอรี่เนี่ย143 ชิ้นคือเยอะมากนะครับเยอะแบบว่าเยอะสุดๆไปเลยครับ เราดองมาค่อนข้างเยอะครับแล้วก็คลิปนี้จะมีทางด้านของ Star Point ด้วยอันที่จริงเนี่ยมันถึงกำหนดที่เราจะต้องทำคลิปแล้วแต่ผมมีการ on เพิ่มเติมเพราะว่า Star Point มันยังไม่ถึงนะครับ BP เยอะมากครับผมนะเกิน 150 แน่นอนคุณผู้ชมครับไปแล้วก็ช่วงที่มีแข่งที่ผ่านมา 3 วันป่ะวะผมได้มีโอกาสเติมโค้ดนะครับคือเติมโค้ดเงินมาเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมคือได้มาโหไม่ใช่เป็นแสนเลยเหรอคือทันทุกโค้ดครับบอกอย่างนี้ก่อนใครที่อยู่ใน Discord ก็น่าจะได้เติมเพราะว่าผมก็จะมีการแปะนะครับไอ้พวกโค้ดแล้วก็บอกรายละเอียดอะไรเงี้ยว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยใครที่เข้า Discord นะคุณผู้ชมร่ำรวยแน่นอนนะครับ35 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับใครที่อยากเข้าก็เรียนเชิญคุณผู้ชมได้เลยครับอู้แล้ว 800,000 M เลยเหรอ ร่ำรวยจัดๆคุณผู้ชมก็อย่างว่าเลยทุกคนครับช่วงนี้มันก็มี pass ฟรีมีอะไรอะไรเงี้ยมันก็แจกถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะคุณผู้ชมสายฟรีผมมาติดแค่ไม่มี SVP เว้ยที่เหลือนี่คือแบบว่าร่ำรวยนะพวก BP พวกอะไรนะครับเอามาคุณผู้ชมครับมีการ์ดทั้งหมดโอ้โหเกิน150ว่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติ๊กไอ้พวกบวก5มาก่อนเดี๋ยวเรามาลุ้นอีก1รอบคุณผู้ชมครับนี่ฮะคุณผู้ชมใบนี้นะสำหรับไอ้ตัวครบรอบ7ปีครับ3ถึง8อ่ะติ๊กออกมาก่อนคุณผู้ชมครับไป147ชิ้น Let's go ครับชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยแล้วกันครับผมนะใครที่ชื่นชอบการทำทีมครับโดยเฉพาะฟูลมาดริดนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ทำต่อยาวๆอยากให้มันเทพไปมากกว่านี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับนี่คือ40ล้านล้านแล้วนะคุณผู้ชมบอกก่อนว่านี่คือ40ล้านล้านแล้วครับเรายังจะทำต่อถ้าครบทั้งที่เรา mark อะหมดนั้นน่ะเกือบ100ล้าน นะครับเกือบ100ล้านล้านครับ โอเคไม่ไฟคุณผู้ชมครับ DC แก๊สมูลเลอร์ 50,000 ครับอู้ 300,000 เลยเหรอ อู้การ์ดมันแบบว่าการ์ดโง่จัดผมบอกตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับแต่เปิดมาแล้ว 300,000 MK อย่างนี้ก็ถือว่าร่ำรวยอยู่ครับตอนนี้คือตังเรามีทั้งหมดเนี่ย1,300,000ได้อีกประมาณ 1.5 ล้านแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ เอาครับมาดูกันว่าเราจะได้เสริมหรือเปล่าแล้วก็อีก1เซตเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตติ๊กใบนี้ก่อนเดี๋ยวนะไปไหนละไปไหนละ เอาไม่หายไปไหนเนี่ย ดิ้นมันดิ้นฮะ โอเคนะครับเราจะได้เอาใบนี้ขึ้นปกนะครับคุณผู้ชม15ชิ้นครับสำหรับสายฟรีแบบว่าล้วนๆครับคลิปนี้ ไปครับ เดี๋ยวมี Star Point แล้วก็เดี๋ยวมีแพ็คคุณผู้ชม จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอ๋อทำไมมันขึ้นการ์ดใบนี้อะ ไฟ โอ้ บวก7ลอสบาร์กลี่ฮะ <laughs> 8ให้กูก็ไม่ได้ นะครับคุณผู้ชม8มันก็ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรหรอกโอ้ครบรอบ7ปีทั้งทีนะ ครบรอบ7ปีเอาบวก7ไปอย่างนี้เหรอ โอ้โหมันแจกทุเรศนะครับคือถ้าเป็น7ถึง8อะไรเงี้ยมันก็ยังพอได้ลุ้นเว้ยคุณผู้ชม สรุปคือเปิดมา4 ID ไม่ไฟสัก ID เว้ยคือผมบอกตรงนี้เลยครับว่ามันมีคนร่ำรวยอยู่แล้วคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละแต่มันไม่ใช่เราแค่นั้นเองคุณผู้ชม ซื้อมาครับสำหรับแพ็ค Star Point ครับเดี๋ยวก็จะมีคนดูเรามาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยพี่ผมเปิดได้เป็นล้าน2ล้าน3ล้าน จ้า <laughs> แต่ผมเนี่ยคุณผู้ชมไอ้เหี้ยเปิดได้ 70,000 คุณผู้ชมครับแล้วก็แพ็ค Star Point เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการ์ดด้วยนะครับคือการ์ดลุ้นเนี่ยโหปีเบิ้มจัดนะครับ Best Legend Ballon d'Or GRU ครับส่วนการ์ดการันตีเนี่ยจะเป็น Journeyman UT แล้วก็ MDL นะครับเอาทีละใบคุณผู้ชมครับใบนี้ก่อน อันนี้คือผมเคยเปิดมาแล้วนะสำหรับแพ็คแสนเนี่ยก็น่าจะได้ดูในซีรีส์ลงก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่จำไม่ได้ว่าซีรีส์อะไรนั่นแหละเยอะเกินเนี่ยซีรีส์เราคุณผู้ชมนะครับไปครับ มาดูฮะแพ็ค100,000ผลประกอบการจากการเก็บทั้งเดือน โอ้ไม่ไฟ บวก4กราเบี้ยวครับ นะเดี๋ยวเปิดตัวนี้เสร็จครับเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เจอของจริงคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ กูถามจริงเถอะวะ <laughs> คือพี่จะเหลือไว้ทำไมในข้างหลังเนี่ย คือผมอยากเห็นไฟคุณผู้ชมอยากเห็นไฟ ไม่งั้นคลิปมันจะตื่นเต้นอะไรอ่ะ ใช่ไหม โอ้ 99,000 สงสัยต้องพึ่งบารมีของนี่ครับ FC Member Privilege คุณผู้ชมครับ ID นี้ยังไม่มีการรับเลยทุกคนครับนี่ฮะ เราจะได้ โอ้โห มันไม่ใช่การันตีนี่หว่า <laughs> ชิบหายละ ชิบหายแล้วครับคุณผู้ชม เอาละครับใบนี้จะเป็นใบสุดท้ายครับผมนะ มาดูกันว่าคลิปนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นไฟหรือเปล่านะครับ Battle Pass ปัจจุบันเนี่ยน่าจะยังไม่มาคุณผู้ชมครับ 50,000 ครับการ์ด 2 ใบไปครับคุณผู้ชม ใครที่กอมาช่วงนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับ ไม่ไฟใบนี้ พี่จะไฟใบไหนมาครับ แต่คลาสมันไม่ค่อยเบิ่มเท่าไหร่ครับ ปีเก่าๆหน่อย แต่ถ้า 8 ไม่แน่ ใช่ไหม เออ LL ครับ อาร์เจนตินาเซนเตอร์แบ็ก โอ้โห ใครวะเนี่ย <laughs> โอ้โห มาอาร์เจนตินาเซนเตอร์ตอนแรกคิดถึงโรเมโรครับ นะครับ พอธงอันนี้ธงอะไรวะนะ <laughs> น่าจะเป็นลีกแบบว่าไอ้นี่หน่อยนะฮะ ลีกอาร์เจนเหรอลิเวอร์เพจโอเค ก็ถือว่าเป็นทีมที่กองเชียร์น่าจะดุอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดก็ คุณผู้ชมผลประกอบการของเราวันนี้ประมาณนี้ครับ หลักหมื่นมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 หลักแสนตัวเดียว คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าขายแบบว่าราคาปกติทั้งหมดฮะคุณผู้ชมจะได้ทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ 632,000 M อันนี้คือ 50 ตัวแรกนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับเอามาเดี๋ยวเททีละตัวแล้วกันครับผมนะตรงนี้ครับริเวอร์เพจสูงไปตั้ง 118 นะครับ หายากนะจะซื้อรีบซื้อนะฮะ ส่วนปาวาตัวนี้เก่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้บวก6กันแหละนะบวก5ก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ เพราะช่วงนี้ M มันน่าจะค่อนข้างเฟ้ออยู่ครับ อ่ะ 98,000 ครับ ปาดตึงๆนะครับ แล้วก็จะมีใครอีกแก๊ตมุลเลอร์ใจก็อยากต่ำนะ แต่ดูจากกราฟก็น่าจะออกอยู่คุณผู้ชม เอาสัก 50,000 ถ้วนไปคุณผู้ชมปาด 4,000 นะครับ แล้วก็ลอร์ดบัคลี่มีคนตั้งรับครับ ถ้าบวก8 200,000 คือ 8 แม่งก็ไม่แพงคุณผู้ชม แต่มันไม่ให้ ถ้ามีคนตั้งนี้ก็สูงๆไปแล้วกันครับ ไป ผมไม่รีบนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวผมโยนราคาปกติแล้วกันครับ ตรงนี้ไปนะครับ หลักๆเราอาจจะต้องรอพวกหลักแสนขายออกคุณผู้ชมครับ ตัวที่เราจะเสริมเนี่ย ถ้าเราจะเอาวันนี้นะคุณผู้ชม เตโอคือได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาที่มันแพงกว่านี้หน่อยอะเราต้องเอาไอ้ตัวกองหลังอะไอ้ตัวที่เรามีอะเอามาขายด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องตั้งรับอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตรับมาก่อนครับ ตังเรามีประมาณ 1.5 ล้านคุณผู้ชมครับ 1.5 ล้านเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าผมเอาไอ้ตัวนาโชมาขายนาโชมีคนรับ 1.7 ล้าน อู้ อู้แต่สูง1.9 ล้านว่ะ ถ้าเกิดว่าเราขายสูงออกปึ้งใช่ไหมครับผมจะได้ประมาณสัก3 ล้าน ไม่พอคนดู ผมคิดว่าไม่น่าพอครับเพราะว่าไอ้ตัวเอโร่เนี่ยมันน่าจะต้องประมาณสัก4 ล้านกว่าๆเลยครับ5 ล้านเนี่ยมันแพงอยู่แล้วสำหรับผมเอโร่เนี่ยสักประมาณ4 ล้านก็โอเคแล้วนะ เพราะช่วงที่ผ่านมาราคาต่ำเตี้ยเรียดินมากคุณผู้ชมครับสำหรับเอโร่นะ ก็ถือว่าเดี๋ยวให้ดู stat ครับ เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยนอะไรเงี้ยคือ stat เนี่ยมันค่อนข้างโอเคแล้วก็ยืนตำแหน่งเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับยืนตำแหน่ง134ครับไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ตรงเนี้ยถ้าเราจะเอาคลิปนี้เลย นี่ครับคนดู1.8 ล้าน เฮีย1.8 ล้านเลยเหรอ คือเตโอก่อนนะนี่ที่ผมซื้อไอดีไหนวะมิลานปะ ล้านเดียวปะ1,100,000ประมาณเนี้ยไม่เกิน1.2 ล้านอ่ะ โอ้โห แล้วคือเจ็บด้วยนะผมบอกก่อนครับล่าสุดเอเดนอาซาคุณผู้ชมจำได้ไหมครับคลิปที่แล้วเลยครับอาซาเนี่ยคลิปนี้มันเพิ่งขึ้นเว้ยแต่ก่อนหน้านี้ นะครับหลังจากที่ผมซื้อไปประมาณ2วัน3วันนี่แหละครับเอเดนอาซาเนี่ยล่วงจากประมาณ6ล้านเหลืออยู่4ล้านกว่าๆนะครับ คือเป็นอะไรที่เจ็บมากนะครับแต่ตอนนี้เหมือนราคามันมีการดีดขึ้นมานะโอ้แต่ราคาแพงขึ้นเยอะนะเนี่ยคุณผู้ชม นะครับนี่คือเหตุผลที่นักเตะราคาขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มันขึ้นกันแบบว่าลืมล่ำลืมล่ำเลยครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ครับโหคูปอง110ใบคุณผู้ชมครับบาร์คลี่ 10% นะครับรับมา โอเคเงินของเราเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ1.6 ล้าน แก๊สมูลเลอร์ขายออกไวเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม มูลเลอร์อีกสัก 10% ไปคุณผู้ชมติ้งมา โอเคเดี๋ยวลุ้น1.7 ล้านนะครับ1.7 ล้าน 1.8 ล้าน 1.9 ล้าน 2 ล้านอาจจะได้นะเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าขายหมดเลยครับ2ล้านอาจจะได้ครับแล้วก็ตรงนี้อีก เราน่าจะได้ประมาณสัก3ล้านกว่า ต่ำเหอะคุณผู้ชมครับซื้อ1.8 ล้านมันไม่ใช่เรื่อง นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแพงแล้วนะอันนี้พูดตรงๆนะคุณผู้ชม ราคาต่ำครับได้ไม่ได้รอไม่ได้ก็จะรอครับเนี่ยผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยมัน1.2 ล้าน 1.3 ล้านเอง นะครับอ่ะเดี๋ยวตั้งราคานี้ไปก่อนครับได้ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดต
A few moments later.
เดี๋ยวแวะมารับตังค์ซะหน่อยครับผมนะสำหรับตัวที่เราขายไว้ก็ถือว่าออกเยอะอยู่ทุกคนครับสำหรับตัวหลักๆนะส่วนตัวรองก็ช่างมันแหละคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไอ้ตัวเตโอเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับตั้งไว้อย่างนั้นแหละคุณผู้ชมครับไอ้ตัวหลักแสนเนี่ยสักประมาณคูปองผมเยอะมากคุณผู้ชม 20% ไปนะครับแล้วก็ปาวาเนี่ยก็ 10% ก็พอคุณผู้ชมแล้วก็หลักหมื่น 30,000 อีกสัก 10% ที่เหลือก็เดี๋ยวรับเลยครับ 253,000 M ตรงนี้คุณผู้ชมรับมาอัดคลิปแล้วโอเคเรียบร้อยนะครับและนี่ครับผมนะสำหรับเตโอนะตอนนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยโอ้โหมีคนปาด เฮ้ยคือมันมีคนดึงจริงเหรอวะ185เนี่ย คือราคาสูงเนี่ยมันคือ182เท่ากับว่าคนที่ดึงไปเนี่ยมันดึงยอดเลยนะครับไม่รู้แหละผมตั้งอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับได้ไม่ได้ก็ช่างมันแล้วกันคุณผู้ชมครับคือจะให้ผมมาดึงสูงราคาแบบเมื่อกี้โอ้โหมันเจ็บเกินไม่ไหวคือคลิปที่แล้วอาซาผมยังแบบว่าอยู่ในความทรงจำอยู่เลยฮะ2 วันขาดทุนเป็นล้านเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตัดภาพตอนที่ผมได้ครับไม่ว่าจะวันไหนอะกี่วันก็เดี๋ยวว่ากันนะครับเพราะคลิปนี้ยังไม่ได้ลงง่ายๆแน่นอนครับ
A few moments later.
ผมบอกแล้วใครจะดึงสูงก็ดึงไปคุณผู้ชมครับผมได้ในราคา 1.5 ล้านล้านเราเชื่อผมเถอะราคาเนี้ยนะครับรอสัก2 วัน 3 วันขาดทุนนะครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ก็ถือว่าจะได้เล่นเอ้ยแล้วเรายังไม่ได้เอาไว้ตัวฟานกาเซียมาขายเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวรับตังค์ก่อนแล้วกันครับคูปองไม่น่าได้ใช้ละตรงนี้ 40,000 รับมานะครับแล้วก็ไอ้ตัวเตโอโหนักเตะขายออกทุกตัวคุณผู้ชมครับตรงนี้รับมาเลยนะครับ 1.5 ล้านล้านแพงไหมแพง stat 118คนดู118นะเว้ยมันใช่เรื่องที่บอกว่าราคาจะมาขนาดนี้หรือเปล่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเอาแทนที่ทางด้านของฟานกาเซียครับผมเดี๋ยวผมจะเอาฟานกาเซียไปขายด้วยนะครับ ตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยว boost ต่อเนี่ย stat มันก็จะประมาณ130แต่ก็อย่างที่บอกครับผมนะ stat มันที่จริงไม่ได้เยอะนะแต่เล่นจริงอ่ะมันก็ขึ้นชื่อว่าตัว meta นะคุณผู้ชมครับก็จะมีความเก่งมีความเร็วอยู่นะแล้วก็เกมรับเนี่ยอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมชอบเตโอมากกว่าเพราะว่าไอ้ตัวฟานกาเซียเนี่ยมันเติมเกมลุกดุไปหน่อยนะครับแล้วผมเป็นคนที่เล่นเกมรับไม่ค่อยดีไงพอมันเติมปุ๊บมันโอ้โหมันลงไม่ทันคุณผู้ชมครับก็เลยบอกว่าเสียประตูเพราะว่าการเติมเนี่ยบ่อยครั้งก็เลยอยากจะเปลี่ยนนะครับซึ่งฟานกาเซียเนี่ย reset มาก่อนครับขายได้ประมาณมีคนรับอยู่ 600,000 ครับแต่ผมไม่รีบ 800,000 ไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าขายออกราคาเนี้ยหรือว่าสัก 700,000 อะไรเงี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีเริ่มต้นประมาณ1 ล้าน M นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะ happy ครับผมนะสำหรับคลิปนี้ทุกคนครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยครับคือมันอาจจะแบบว่าไม่ได้มีไฟให้คุณผู้ชมได้รับชมนะจากปกติเนี่ยมันจะแบบว่ามีลุ้นการ์ดบวก8เบิ่มๆที่จริงมันก็มีลุ้นแหละแต่แค่ดวงผมไม่ดีเท่านั้นเองทุกคนครับก็ตามนี้ครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ครับคลิปหน้าคุณผู้ชมจะได้เห็นครับผมนะสำหรับ Battle Pass 100% ครับเดี๋ยวผมจะรอให้มันแบบว่า on ครบ 30 เลเวลก่อนหรือว่า 3,000 แต้มก่อนเดี๋ยวจะมาเปิดให้คุณผู้ชมดูเต็มๆแน่นอนครับคลิปหน้าเนี่ยไฟแบบว่าจุใจแน่ๆครับคลิปนี้เอาเท่านี้ไปก่อนครับ 42.2 ล้านล้านสำหรับมูลค่าทีมเท่าเดิมมาวะ เหมือนจะเท่าเดิมนะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับผมเราเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับ